สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคนวล พารวยครับ เมื่อนี้ แอดกับพาพี่พาน้องไปพบกับ อาจารย์ชาญชัยครับ ซึ่งอาจารย์ชาญชัยเพิ่นก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่มีแนวทางดีๆให้พี่น้อง FC ไปลงทุนครับ แต่แอดก็บ่ได้ตามอาจารย์มา โดนแล้วครับ เกือบปีแล้วมั้งครับ เมื่อนี้กับเผอิญได้มาเจออาจารย์อยู่ที่ สถานธรรมบุพารามครับอาจารย์เพิ่นก็สิมีแนวทางฝากพี่น้อง FC ครับเอาพี่น้องเขามา เบิ่งมาฟังนำกันครับว่าแนวทางอาจารย์สิเป็นจังไดสำหรับงวด นี่ครับงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นี่แหละครับพี่น้อง FC ครับเอามาเอาไปเป็นแนวทางลงทุนครับ ส่วนมากของอาจารย์นี่ สิเป็นตัวเลขแนวทางครับ แนะการลงทุนครับสำหรับ ลอตเตอรี่ รัฐบาลเนี่ยแหละครับ เลขท้าย2ตัว3ตัวเนี่ยแหละครับพี่น้อง FC ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก็สวัสดีครับผม
บ่เจอกันนานเป็นยังไงเนาะอาจารย์อยู่ดีสำบายบ่ครับ
ครับผมก็สบายดีครับตอนนี้ผม ก็อยู่ในช่วง ผมเกษียณปีที่แล้วครับผม
ครับขอเสียงแห้งๆหน่อยได้อครับอาจารย์
เกษียณปี 2564ครับผมก็ ช่วงนี้ก็มาทำ YouTube นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ โควิดนะครับก็ นานๆครั้งที่ออกมานะครับส่วนมากก็จะอยู่ที่บ้านนะครับ ยังไงก็ฝาก FC ติดตามช่องอุดรพารวยด้วยนะครับฝากทางสอพาโชคแล้วก็
นวลพารวยครับ
นวลพารวยนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับยังไงก็ ฝากไว้กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพิ่มช่องอุดรพารวยไว้เป็น แนวทางในการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ของผมจะมีทั้งสูตรนะครับสูตรในการคำนวณแล้วก็สถิติในการออกมา32ปีนะครับ
โอ้อาจารย์มีสูตรให้ด้วยใช่ไหมครับ
แต่วันนี้ ครับแต่วันนี้จะเอาเฉพาะสูตรนะครับเพราะว่า ถ้าจะเอาทั้งสองอย่างมันจะยาวนานใช้เวลานานนะครับก็ต้องใช้เวลาในการสรุปนะครับ
ครับ
แต่วันนี้จะเอาสูตรเศรษฐี สูตรเศรษฐีของผมนี่ในปี 2564 นะครับ ในปี 2564 นี่ประมวลผลแล้ว เข้า 23 งวดนะครับ
เข้า23งวด
ครับผิดงวดเดียวคืองวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับผิดงวดเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวผมทำสูตรข้อมูลนี่ครับ
อ๋ออันนั้นเป็นสถิติใช่ไหมครับ
ฝั่ง ทางนี้คือสูตรเศรษฐีนะครับนี่อันนี้ ฝั่งทางนี้คือตัวเลขที่ออกไปของรางวัลที่1นะครับ ที่ผมแต้มสีนี่คือว่ามันถูกนะครับมันถูกนะครับนี่คือ
ครับ อืม
แนวทางสูตรเศรษฐีของผมนี่ถือว่า มีความแม่นใจได้นะครับเชื่อใจได้มีความ เข้ามากกว่า
เข้ามากกว่าหลุดใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม เข้ามากกว่าหลุดบางงวดเข้า3ตัวนะครับเข้าทั้ง3ตัวบางงวดก็เข้าบนเข้าล่างบางงวดก็เข้าบนบางงวดก็เข้าล่างนะครับมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ สมาชิกเราก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเข้าบนเข้าล่างตลอดนะครับมันก็อาจจะเข้าบนบ้างเข้าล่างบ้างนะครับ ตอนนี้มาดูปี65นะครับ ปี65นี่ผ่านมาแล้ว1 2 3 4 4งวดนะครับ1 2 3 4 5 5งวดนะครับ5งวด เดี๋ยวจะหน่อยจึง มาถ่ายชัดๆตรงนี้ก็ได้นะครับ มีพลาดงวดเดียวคือวันที่1 กุมภานะครับ ให้4ตัวมันไม่เข้าใน4ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเอาสรุปมาสั้นๆงวดวันที่1 มีนานี่เข้า07นะครับเลขท้าย 2ตัว
อืม
งวด16 มีนาเข้า67เข้าบนนะครับ ล่างเข้าเลข3ตัวเดียว1 เมษาเข้า01นะครับเข้าเลขท้าย2ตัวนะครับ
อืม
นี่คือแนวทางที่เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว ในปีนี้นี่พลาดงวดเดียวนะครับ งวดวันที่17 มกรานี่ เข้า59กับ92เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะครับ ตอนนี้ไปที่16 เมษายนนะครับ16 เมษายนงวดล่าสุดนี้นะครับ ที่ได้คำนวณออกมาแล้วนะครับ <coughs> ก็จะสรุปออกมาได้ตัวเลขเด่นเลข2เลข3เลข5เลข9นะครับนี่ผมทำมาแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นตัวเด่นออกมาแล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับทำมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เด่นเลข2เลข3เลข5เลข9นะครับ วันงวดวันที่16 เมษายนนี่จะออกข้างขึ้น15ค่ำเดือน5นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ
ตัวเลขนี้มีแค่นี้มี
มีเลข6ชุด
6 ชุด
6ชุด มี23มี25มี29มี35มี39มี59มีแค่นี้ถ้าเอาเฉพาะใน4ตัวนี้
ครับ ใน4 ตัว
ครับแต่ถ้าท่านสมาชิกไม่ชื่นชอบใน6ชุดนี้ชื่นชอบตัวอื่นก็เอาไปใส่ตัวอื่น 2x ก็คือไป
ไปประกอบได้
ชอบตัวไหนก็เอามาใส่ ไปเป็นตัวเลือกของตัวเองหรือ 3x 5x 9x x นี่ก็คือตัวเลขที่ท่านชื่นชอบเอามาใส่
ครับ ครับ
เพื่อแต่ละคนเนี่ยชื่นชอบไม่เหมือนกันแต่ถ้าไม่อยากคิดอะไรก็ลงทุนแค่6ชุดนี้
ครับ
ในปีนี้ก็ถือว่า พลาดงวดเดียวนะครับปี65นี่พลาดงวดเดียวนะครับ
ปี65นี้พลาดไปครั้งเดียวงวดเดียว
ครั้งเดียวงวดเดียว ในงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับเข้า
ครับ
01นะครับในงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละครับเข้า01 1 เมษา นี่ครับ1 เมษายนนี่เข้า01ผมให้6ชุดนี่ครับ01 03 07 13 17 37ก็เข้าให้01มันออก10นะครับออกตัวกลับก็ถือว่า
อ๋อ1 เมษา ครับ ครับออกตัวกลับก็ถือว่าเข้าเต็มๆครับ
ครับ เข้าเต็มๆครับใครซื้อนี้ก็ไม่ผิดหวังแล้วก็ ให้17มันออก18นะครับก็แต้มเดียวตัวนี้แต้มเดียวแต่ถ้าซื้อแค่นี้มันก็ถูกแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ถูก1ตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะครับเพราะว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ
ครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
อันนี้ก็ ครับ
ถูกหนึ่งตัวนี่ถือว่าสุดยอดเลย
เพราะว่า เลข4ตัวถ้าเราไปคำนวณใส่จริงๆมันจะเป็นเลข40ตัวนะครับแต่ผมตัดให้เรียบร้อยแล้วมันเหลือแค่6ตัวนะครับ
ครับ เหลือแค่ 6ชุด
6 ตัวแค่นี้นะ6ชุด อันนี้ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ16 เมษายนนะครับ
ครับ
นี่ตัวเลขเพียงแค่นี้แหละครับ
เอา เขียนไว้แคปไว้ครับ ถือว่าตัวเลขไม่
สามรอบกันมาได้ยินนอกไปแค่นี้นอกไปดี
เดี๋ยวนะครับ ตัวเลข ที่เป็นหลัก ก็มี2 3 5 9เนาะอาจารย์เนาะ
ครับมีเลข4ตัว
นี่เลข4ตัวนี้คือเป็นหลัก
ครับ
ทีนี้เลขประกอบคู่ อาจารย์ประกบคู่มาให้เรียบร้อยเนาะจับคู่มาให้เรียบร้อยนี่มีอยู่แค่
ครับ 2 3 2 5 2 9 3 5 3 9 5 9มีแค่นี้ครับ
2 มีแค่นี้
มี6ชุด
ถ้าไม่ชอบ เอาไปประกอบกับ
ครับ
2 3 5 9
ครับเอาไปใส่เองหลักหน่วยหาเลขใส่เอง
ครับ ให้ไปประกบเอาเองครับ
ครับแล้วแต่ชื่นชอบบางคนไม่อาจไม่ชอบในเลข6ชุดนี้
ครับผม
เพราะมันชอบไม่เหมือนกันก็ฝากไว้
เพราะว่า บางคนก็อาจจะมีเลขในใจอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่ว่า ในชุดที่อาจารย์ตั้งหลักไว้นี้ไม่พลาดเนาะอาจารย์เนาะ
ถือว่าไม่พลาดแล้วครับ
ส่วนมากไม่พลาด
ครับมันเปอร์เซ็นต์มันก็ 80-90%
ครับครับ
ก็
โอกาสเข้ามากกว่าหลุด
ครับผม ที่ผมทำสถิติมาเนี่ยมันก็ถือว่า ปีที่แล้วพลาดงวดเดียวนะครับ
ครับก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับพลาดงวดเดียว มีงวดหนึ่งเข้า3ตัวนะครับมีงวดหนึ่งเข้า3ตัว ปี 64นี่มีงวดที่เข้า3ตัวอยู่นะครับ
อ๋อ มาด้วยกันทั้ง3ตัวเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับมีงวดวันที่16 ธันวาเข้า235ผมให้เลข2เลข3เลข5เลข9นะครับเข้า3ตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็มี งวด รู้สึกจะงวดเดียวนะครับที่เข้า3ตัวนอกนั้นมันก็พองวดวันที่1
ครับ
มิถุนายนก็เข้า3ตัวนะครับผมให้0137มันออก037 เข้า3ตัวเหมือนกันมี2งวด
ครับ
นอกนั้นก็เข้าบนบางทีก็เข้าล่างบางทีก็เข้าบนเข้าล่างนะแล้วแต่งวด แต่ว่าสรุปภาพรวมแล้วก็ พลาดงวดเดียวนะครับปีที่แล้ว
ปี65นี่
65นี่ก็ที่ผ่านมาพลาด1งวดคือ1 กุมภาครับ
พลาดหนึ่งงวดครับ
ตั้งแต่17มกรานี้ไม่พลาดนะครับ
ครับผม
จนถึง3งวดล่าสุด1มีนา16มีนา1เมษาครับก็ยังไม่พลาด
แล้วก็16 เมษา
ครับมาลุ้น16เมษานะครับ
ก็ที่ คืองวดนี้นะครับ
ครับผม ครับยังไงก็ขอบพระคุณทาง ช่องส.พาโชคกับนวล พารวยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับขอบพระคุณมากนะครับที่มา
ครับ
พบปะพูดคุยในเรื่องของตัวเลขนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับผม
ครับก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่มาให้แนวทางครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบครับสวัสดีครับ